กราบสวัสดี biker bikie สายลุยสายออกทริปทั้งหลายนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Moonride Shop Review ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋ากันน้ำจากค่าย OSAH นะครับ กับเจ้า OSAH SH01 ที่มีความจุถึง 40 ลิตรด้วยกัน แล้วก็ตัวกระเป๋าเองนะครับ ผลิตมาจากผ้า 500D PVC ครับผมที่เคลือบด้วย PVC หนาแน่นทำให้มีความเหนียวแข็งแรงทนทาน และทนทุกสภาพอากาศพร้อมลุยทุกสถานการณ์แถมเจ้า OSAH SH01 นะครับยังกันน้ำได้ถึงระดับ IPX6 ระหว่างออกทริปฝนตกขนาดไหนไม่ต้องห่วงครับผม น้ำไม่มีทางซึมเข้ากระเป๋าแน่นอน แล้วก็อีกหนึ่ง option พิเศษนะครับผมที่ทาง OSAH ติดมาให้ก็คือแถบสะท้อนแสงที่มีให้มาถึง 2 จุดนะครับ โดยแถบสะท้อนแสงก็จะช่วยให้คุณขับขี่ยามค่ำคืนได้ปลอดภัยมากขึ้นเวลาออกทริปกลางคืนอะไรนี่ไม่ต้องห่วง แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ตรงที่ผมชี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่า Air Release System เป็นจุดระบายอากาศ เวลามีความอับชื้นภายในกระเป๋านะครับ เราสามารถเปิดตรงนี้ไล่ลมหรือไล่ระบายอากาศจากข้างในออกมาได้นะครับ ต่อมาครับตรงนี้นะครับคือที่รองมือที่จะช่วย support มือของคุณไม่ให้รู้สึกเจ็บนะครับ เวลาคุณต้องถือกระเป๋าหนักๆ และนี่ก็คือด้านในของเจ้า OSAH SH01 นะครับผมแล้วก็มีขนาดความสูงที่ 34 เซนติเมตรกว้าง 30 เซนติเมตรยาว 58 เซนติเมตรและข้างในยังแถมสายสะพายข้างมาให้ หากใครเบื่อที่จะถือแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นใช้สายสะพายข้างสะพายข้างเท่ๆได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูการทดสอบความจุของเจ้า OSAH SH01 ใบนี้กันนะครับว่ามันจะจุได้ขนาดไหนโดยที่ผมจะใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรเข้าไปโอเคครับไปดูกันเลยครับผม ผมใส่ไปได้ทั้งหมด 18 ขวดนะครับผม อันนี้คือเป็นการให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการ test กันน้ำนะครับผมก็ถือว่ากันน้ำได้ระดับดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับนั่นทั้งหมดนั่นคือรีวิวเจ้า OSAH SH01 นะครับผมสรุปเลยนะครับผมถือว่าเป็นกระเป๋าที่คุณภาพดีใบหนึ่งเลยนะครับผมดีทั้งวัสดุที่ใช้ผลิตแล้วก็ option ต่างๆ ที่ใส่มาให้นะผมไม่ว่าจะเป็น Air Release System แถบสะท้อนแสง แล้วก็ตัวเนื้อผ้าที่สามารถกันน้ำได้ดีหากใครสนใจเจ้า OSAH DRYPAK SH01 นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Moonride Shop หรือ Line @moonlight วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับการรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ